สวนกลับครับ นะที่จริงผมใช้ท่าสับได้เลยนะ สับเพื่อที่จะพุ่งไปอะไรทำนองนี้นะครับ แต่วันนี้ผมจะมาทดลองทดสอบเหลี่ยมบอลให้ดูเฉยๆนะ ดูเซครับสับไปฮะ สับเพื่อที่จะพุ่งนี่นะ อันนี้คือท่าสับ มันจะฉีกได้เลยนะฮะ เห็นไหม ที่ผมบอกว่าใช้เพื่อที่จะเพิ่มความเร็วนะครับ ท่าสับ แล้วก็มาดูเหลี่ยมบอลนะแล้วปึ๊บปึ๊บ ที่จริงอ่ะเขาไม่ได้ใช้เยอะขนาดนี้นะแต่ผมมาสาธิตให้ดูเฉย เห็นไหมก็ดูว่าผมกดวิ่งตอนไหนบ้างนะครับ กดวิ่งตอนที่เราจะเปลี่ยนทิศทางเฉยๆอะไม่ใช่ว่ากดวิ่งตลอดเวลานะครับ จะดึงถอยหลังก็กดวิ่งถอยไปกึกมาทำนองนี้เห็นไหม คือมันฟรีสไตล์นะครับ อยู่ที่การเรียนรู้แล้วเนี่ย อยู่ที่เซนส์บอลนะครับ อยู่ที่เซนส์เกมด้วยนะ คุณดูคลิปไปคุณก็ทำไม่เป็นหรอกครับ ภายในคลิป2คลิปวัน2วันครั้ง2ครั้งนะครับ คุณต้องฝึกอีกเยอะนะฮะ เห็นไหมดูเหลี่ยมฮะเขาจะเข้าทางนี้แล้วก็วนออก เขาจะเข้ามาเราก็วนออก เห็นไหมเสียบอลยากมาก จริงๆ นะโดนอีกแล้ว <laughs> ขอโทษด้วยนะครับ